สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้บังตุ้ยพาท่านผู้ชม มาอยู่ที่ทุ่งนาบ้านสมหวังนะครับตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง วันนี้เรามาแลกกันว่าทุ่งนาที่บ้านสมหวัง มันสวยงามสักพวกบนไหนบรรยากาศมันจะดีสักข่าวใด เดี๋ยวบังตุ้ยจะพาท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศที่ทุ่งนาบ้านสมหวังในวันนี้นะครับผมตามบังตุ้ยมาเลยครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้บังตุ้ยนำท่านผู้ชมมาอยู่ที่ทุ่งนา บ้านเราเขาวังนะครับ ทุ่งนาบ้านเราก็วังตั้งอยู่ที่บ้านสมหวังตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้บังตุ้ยนำภาพบรรยากาศทุ่งนาบ้านเราเขาวัง มา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนาเราเขาวังนะครับ ไม่บ่อยนักนะครับที่เราจะมีโอกาสเห็นภาพธรรมชาติแบบนี้ ที่สวยๆงามๆดูแลบายตาบายใจนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่บังตุ้ยได้นำภาพบรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ เราเล่แล้วเราบายตาบายอกบายใจ ค่อยเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับภาพบรรยากาศที่บังตุ้ยนำมาฝากวันนี้ที่นาเราเขาวังตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องราวของสายธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพรก็คงจะถูกอกถูกใจ ในสิ่งที่บังตุ้ยนำมาฝากวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมและกับเพื่อนๆทุกๆท่านครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านสมหวังตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงที่บังตุ้ยนำมาชมวันนี้สวยงามตะกอบผลได้ นะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นตามที่บังตุ้ยได้ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมในวันนี้นะครับ ความสวยความงามของธรรมชาติเราสามารถชมได้ห้าได้ทุกๆสีในโอกาสต่อไปบังตุ้ยก็จะนำท่านผู้ชมมาชมความงามที่ในนั้นติดตามในตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ